มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนา ของอาจารย์ต้อยรวมโชค แม่นาง พ่อจ่อย แล้วกะอาจารย์ไทยน่าจะรวยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สู้ต่อบ่พี่น้อง สู้ต่อลาวพัฒนา เอา สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขลาวพัฒนา ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ตามต่อ สู้ต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องตายลาวสองงวดท่านผู้ชม งวดนี้มีกำลังใจสู้ต่อบ่น้อท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนา เอา จั่งใดกะลุกขึ้นสู้ต่อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาแต่ละสำนัก แอดมินหนูน้อยกะขอขอบคุณทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ที่ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อย เอา จั่งใดกะสู้กันต่อไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอาจารย์ต้อยรวมโชค แม่นาง พ่อจ่อย อาจารย์ไทยน่าจะรวยเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ แต่ละสำนักก็มีเข้าเลขเด่นท่านผู้ชม เลขเด่นจับคู่บ่เข้า ตายทุกสำนัก สำหรับคลิปนี้สู้กันต่อเนาะท่านผู้ชม ให้กำลังใจเจ้าของท่านผู้ชม เอา ท่านแรกก็จะเป็นของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อย งวดที่ผ่านมา เข้าไปเลขเด่น 0 เด้อค่ะเด้อ เลขเด่น 0 เลขออก 002 ข้างล่าง 20 เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อ สิได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ของพ่อจ่อยงวดนี้ท่านผู้ชม เด่น 6 7 8 จับคู่ 9 คู่ แล้วก็กัน 2 คู่เป็น 11 คู่เด้อค่ะเด้อ 51 61 71 25 26 27 95 96 97 กันมี 37 กับ 53 นะคะ ต่อมา เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสรุปให้เด้อค่ะเด้อ สรุปลาวพัฒนานะคะ เจอกันคลิปหน้า ต่อมากะของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ วิ่งรูดงวดที่ผ่านมาเนาะท่านผู้ชม วิ่งรูดเข้าไปที่เด่น 0 จับคู่บ่เข้า งวดนี้อาจารย์ต้อยวิ่งรูด 6 กับ 8 เน้นเจาะไปที่ 8 นะคะ จับคู่ 58 85 60 06 68 86 49 94 เลขวิน 45 68 90 นะคะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งรูดงวดที่ผ่านมาอาจารย์ต้อยกับพ่อจ่อยชนกันไปที่ 0 งวดนี้ชนกันไปที่ 6 ดิท่านผู้ชม 6 กับ 8 งวดนี้ชนกันไปที่ 6 กับ 8 งวดที่ผ่านมาชนกันไปที่ 0 ดิท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มาเบิ่งท่านต่อไปกันเลยท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม แม่นาง ของแม่นางงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าท่านผู้ชม วิ่งรูดบ่เข้า งวดนี้ท่านผู้ชมเลขวินมี 0 3 2 5 1 4 เลขติด 6 7 8 เลขวิ่ง 5 กับ 0 เน้นไปที่ 5 จับคู่ 25 35 55 50 ชุด 3 ตัวหางเดี่ยวเด้อท่านผู้ชม 035 แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชม ของอาจารย์ไทยนาจะรวย ว่างสองงวด บ่เข้าจักงวด แล้วก็พักไปเด้อท่านผู้ชม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อไทยนาจะรวย ว่างสองงวด หรือสามงวดนี่แหละท่านผู้ชม เลขบ่เข้าหลุดไปเนาะค่ะเนาะ หลุดไป บัดที่นี่ก็พัก หยุดว่าง กลับเข้ามาใหม่ท่านผู้ชม งวดนี้อาจารย์ส่งเข้ามาใหม่ เป็นเลขสี่ตัวสองชุด สองตัวห้าชุดเด้อท่านผู้ชม สองตัวห้าคู่ บัดที่นี่ก็มีเลขชุดสี่ตัวลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม ก็สิมี 38 80 13 67 ถ้าตัดสามตัวก็สิเป็น 880 336 เด้อท่านผู้ชม 880 367 เด้อค่ะเด้อ ขอโทษเว้าผิดท่านผู้ชม ขอโทษขออภัย ชุดสี่ตัวมี 38 80 13 67 ถ้าตัดเล่นสามตัวก็จะเป็น 880 367 ชุดสองตัวมี 38 13 80 67 แล้วก็ 86 นะคะ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อไทนาจะหลวยนะคะ มื้อนี้ก็เบิ่งก่อนท่านผู้ชม เบิ่งจอบซ่อมกันไปก่อน ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาตายทุกสำนักท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องตายสองงวด แอดมินหนูน้อยก็ตายคือกันท่านผู้ชม ตายคือกัน เอาคลิปหน้าเจอกันกับคลิปสรุปแล้วก็ชุดครัวลาวเด้อท่านผู้ชม ชุดครัวลาวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็รวมสี่สำนัก แม่นาง พ่อจ่อย อาจารย์ต้อย รวมโชค แล้วก็อาจารย์ทางอำเภอไทนาจะหลวย ขอบคุณสำหรับแนวทางทุกเซียนนะคะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางทุกเซียนทุกสำนักนะคะ สำหรับท่านใดรอสาวเยอรมันสิสรุปให้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สรุปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม เอา สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ ลืมเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรี สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ สแกน QR code เข้ามาแล้ว บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดจะสั่งสบู่ยาสีฟัน สบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ เซรั่มสลายฝ้า สบู่สลายฝ้า โทรสั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ